ช็อตนี้เห็นกันมั๊ย โค้ชปาร์คทนไม่ไหว พูดออกมา หลังวอลเลย์บอลชายไทยแข่งกาตาร์ล้างแค้นไม่สำเร็จ แถมลูกสุดท้ายตัดสินชะตา ยังเจอโห่ร้องดังไม่หยุด เสิร์ฟเกือบไม่ออก สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง เอเอ็นเอ็น Sports Like แต่ก่อนจะไปรับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ วอลเลย์บอลชายชิงแชมป์เอเชีย AVC2023 ที่ประเทศอิหร่าน ระหว่างวันที่ 19-26 สิงหาคม 2566 เดินทางมาถึงรอบ 12 ทีมสุดท้าย สำหรับวอลเลย์บอลชายไทย รอบแบ่งกลุ่ม กลุ่ม B เกมแรกแพ้ญี่ปุ่น 0-3 เซต และนัด 2 ชนะอุซเบกิสถาน 3-0 เซต สำหรับสถิติการพบกัน 2 นัดหลังสุดปรากฏว่า ลงสนามพบกับกาตาร์แชมป์ของกลุ่ม E ทีมไทยแพ้กาตาร์ทั้ง 2 นัด เกมนี้ปาร์คกีวอน หัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวเกาหลีใต้ ส่งผู้เล่นประกอบไปด้วย อนุช พรหมจันทร์ กัปตันทีม บุญยฤทธิ์วงศ์ทร อนุรักษ์พันลำ ประเสริฐปิ่นแก้ว ธนทัศน์ทวีรัตน์ นภาเดชพินิจดี โดยมีธนทัศน์เจริญสุขเป็นตัวรับอิสระ ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมชาติไทยสู้เต็มที่มีเกมบล็อกที่เหนียวแน่น แต่ต้านความแข็งแกร่งในเกมรุกหน้าเน็ตของกาตาร์ไม่ไหว เป็นฝ่ายแพ้ไปแบบสนุกสุดๆ 0-3 เซต ด้วยคะแนน 23-25 19-25 และ 22-25 สรุปวอลเลย์บอลชายไทยจะหล่นไปเล่นรอบจัดอันดับ 7-12 รอพบทีมแพ้ระหว่าง อิรักกับไต้หวัน ส่วนกาตาร์ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปจะมีขึ้นในวันที่ 24 สิงหาคม 2566 สำหรับผู้ที่ทำแต้มสูงสุดของทีมชาติไทย ในเกมนี้ได้แก่ นภาเดชพินิจดี ทำไปถึง 13 คะแนนนะคะ ส่วนผู้ที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้ได้แก่ วาดิดี ลาอิมีของกาตาร์กระหน่ำไปถึง 17 คะแนนเลยทีเดียวค่ะ อย่างไรก็ตาม ยังคงมีประเด็นให้ชาวโลกวิพากษ์วิจารณ์กันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับมารยาทในการเชียร์ โดยก่อนหน้านี้ในหลายๆ ครั้งที่ทีมชาติลงแข่ง มักจะเจอแรงกดดันจากกองเชียร์ของเจ้าภาพ ที่มารอชมทีมชาติตนเองแข่งขัน ทางกองเชียร์ในสนามมักส่งเสียงโห่ร้องใส่ทีมชาติไทยอยู่ตลอด แม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะ จะมีเสียงวิจารณ์จากแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก จนกลายเป็นข่าวมาแล้ว ก็ดูเหมือนว่าจะไม่สะทกสะท้านอะไรกันเลย อาจจะเป็นเพราะวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน เพราะกองเชียร์ทางประเทศนี้ไม่ว่าจะเชียร์ชาติไหนหรือชาติของตนเอง ก็มักจะแสดงอารมณ์กันอย่างดุเดือด ซึ่งไม่ใช่แค่แฟนบอลทางฝั่งบ้านเราเท่านั้น ที่รับไม่ได้กับพฤติกรรมของแฟนวอลเลย์บอลเหล่านี้ แฟนวอลเลย์บอลจากทั่วโลกเองก็รับไม่ได้ ถึงขนาดที่ว่าตำหนิทาง FIVB ว่าคิดอะไรให้ประเทศแบบนี้เป็นเจ้าภาพได้อย่างไร และยังมีอีกหนึ่งประเด็นนะคะ ที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลย เกี่ยวกับการสื่อสารระหว่างโค้ชปาร์คกับนักกีฬาวอลเลย์บอลชายไทยของเรา ซึ่งที่ผ่านมานะคะ เราก็มักจะได้ยินการกระตุ้นทีมผ่านทางล่ามกันอยู่บ่อยครั้ง กับคำพูดของโค้ชปาร์คที่หลายคนฟังแล้วต่างก็รู้สึกเหมือนกันว่าคำพูดของโค้ชปาร์คมันทรงพลังมาก โดยในวันนี้นะคะ หลังจบเกม แฟนวอลเลย์บอลไทยในโลกโซเชียล เผยคลิปที่โค้ชปาร์คกีวอน หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย กระตุ้นปลุกใจนักตบหนุ่มไทยระหว่างเกม เรียกได้ว่าฮึกเหิมกันเลยทีเดียว ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เราไม่มีศักดิ์ศรีหรอ เรามันทีมชาติไทยนะ ตอนนี้ต่อให้แพ้ก็ไม่เป็นไร อย่ากลัวดิ
เราไม่มีศักดิ์ศรีหรอก We are in Thailand national team. เรามันทีมชาติไทยนะ
ประโยคนี้นะคะที่ทำให้นักกีฬาและคนฟัง ต่างก็รู้สึกได้ถึงความตั้งใจของโค้ชปาร์คที่ทุ่มเทเพื่อนำวอลเลย์บอลของไทย ไปสู้กับทีมจากนานาชาติในระดับโลก และทำให้นักกีฬามีแรงสู้ต่อ แม้ว่าวันนี้เราจะพ่ายแพ้ให้กับทีมชาติกาตาร์ไปอย่างน่าเสียดายก็ตาม และนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารเกี่ยวกับวงการกีฬาวอลเลย์บอลในบ้านเรา ต้องบอกเลยนะคะว่าโค้ชปาร์คคือคนที่เข้ามาเปลี่ยนภาพลักษณ์ เปลี่ยนศักยภาพผู้เล่นในทัพกีฬาวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยอย่างแท้จริง ถึงแม้ว่าวันนี้นะคะ เราจะแพ้แต่ใช่ว่าในวันข้างหน้าเราจะไม่มีทางชนะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยก็ต้องมารอติดตามกันนะคะ และให้กำลังใจกันต่อไปค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารกีฬาวอลเลย์บอลของเรากันนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ